กราบสวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ ก็สวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้สายๆ หน่อย พาพี่น้องมาดูอะไรหน่อยนะครับ แปลกๆ นะครับ ก็วันนี้อยู่ที่บ้านนาวอยนะครับ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ผ่านมาเจอคุณตานะครับ ต้อนวัวไปนานะครับ เอาคลิปมาฝากพี่น้องสักหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอคุณตา ตัวใหญ่บ่มัดเอาบ่ครับ <laughs> เหลือตัวหนึ่ง ก็ไปนาคนเดียวนะครับ เอาไปไกลอยู่บ่ครับ เอาไปไกลอยู่บ่ครับ
ไกลอยู่
โอ้ เอาไปแบบนี้เลยนะครับ ขออนุญาตคุณตาหน่อยนะครับ เอากลับบ้านซุมื้อบ่ครับ
ครับ ซุมื้อ
อ๋อ แบบนี้ก็จะปลอดภัยกว่า เราไล่นะครับ
ไปตลาดได้สวย
อ๋อ ก็เลยเอากลับบ้านช้าบ่ครับ เอาไป อ๋อ รถมันเยอะเนาะครับ รถมันหลาย
รถมันหลายไปสิมันก็ใกล้
ตัวน้อยย่างบ่ทันหมู่
บ่ ย่านแล่นลัดรถ
ครับ
แล้วใส่รถ
อ๋อ อันนี้มันฮู้แล้วเนาะ มันบ่ตื่นแล้วเนาะครับ <laughs> แปลกดีนะครับ <laughs> ไปเลย ไปลูกไป น่าจะทำ มันรู้แล้วนะครับ น่าจะรู้ความแล้วนะครับ ก็เลย นั่น กี่ตัว โอ้ หลายตัวอยู่นะครับ ทีเดียวนะครับนี่ อ๋อ ไปเลยนะครับ ก็มัดทุกตัวเลยนะครับ เอาไปนี่ หลายกิโลเลยป่ะครับ <laughs> วัวก็มีแต่อ้วนๆ นะครับ ไปทำนาด้วยนะครับ ไปเลี้ยงวัวด้วย ลืมขอเบอร์โทรตาไว้นะครับ ว่าเผื่อมีใครสนใจวัวตานะ ก็ตาอยู่บ้านนาบอยเนี่ยนะครับ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ